เอาละครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะมาพูดถึง พี วี หนึ่งจุดแปด ในเซิร์ฟจีนกันนะครับว่าใน หนึ่งจุดแปด เนี่ยมีตัวละครอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็มีของอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ผมหน่อยแล้วกันนะครับนั่นก็คือ ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า Honkai Star Rail Genshin Impact หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถไปเติมที่ เอ ซี เค ได้เลยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้ ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อกันดีกว่า เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวละครก่อนเลยนะ ตัวละครที่จะมาใน หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ เป็นตัวละครใหม่ก็คือมี หก ดาว สอง ตัว แล้วก็มี ห้า ดาว หนึ่ง ตัวนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นตัวละคร หก ดาวเนาะ ชื่อว่าน้องวีล่านะครับผม น้องวีล่าหรือว่าน้องวิลาเนี่ยจะเป็นตัวพืช หก ดาวนะ จากที่อ่าน skill มาคร่าวๆแล้วเนี่ย น้องจะเป็นสาย buff สาย heal แล้วก็สายลบล้างนะครับ ลบล้างในที่นี้ก็คือแบบลบ stat ดาวในตัวเราอะไรเงี้ย ในทีมเราอย่างนี้นะ อันนี้พูดถึง skill รวมๆของน้องที่ผมไปอ่านมานะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกอีกคลิปหนึ่งเนาะ เป็นคลิป skill ตัวละครใหม่ patch หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะเป็นแค่ skill คร่าวๆนะ ไม่ได้ลงลึกอะไรมาก เพราะว่ามันหลุดมาแค่นิดเดียวเองนะครับ ไอตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่มีเนาะ รายละเอียดมันก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าเอาแบบคร่าวๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครบ่นว่าเฮ้ยเนี่ยตัวพืชตัว heal เมื่อไหร่จะมา นี่ไงมาแล้วนะครับ หก ดาว มีทั้ง heal ทั้ง buff ทั้งล้างสถานะได้หมดเลย น่าจะเก่งนะ แล้วก็เออสวยด้วยนะครับ ใครที่ชอบนางเงือกเนี่ย ผมบอกเลยเปิดเถอะนะตัวต่อไปนะครับจะเป็นน้อง windsong นะ เป็นตัวละคร หก ดาวนะครับ ธาตุดาว หรือว่าธาตุ star นั่นเอง ก็คือ skill ของน้องตัวเนี้ยยังไม่มีนะ แล้วก็น้องเนี่ยเหมือนจะมาใน phase หลังด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ดูทรงก็ดูจะเป็นตัว ดี พี เอส อะดูทรงอาเจอาเจหน่อย ใครชอบโดนเหยียบเนี่ย น่าจะชอบแนวนี้นะ แต่ผมชอบน้องวีล่ามากกว่านะครับ แนวน่ารักน่ารัก เจเจนี่ยังก่อนนะ กลัวนะครับ ตอนนี้ก็ skill ยังไม่หลุดมานะเดี๋ยวถ้าสมมติว่า skill หลุดมาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอืมก็ให้รู้ไว้ว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละคร หก ดาวท่า star อีกแล้ว star เยอะชิบหายนะเดี๋ยวค่อยมาดู skill ประกอบการตัดสินใจอีกทีตอน skill น้องหลุดออกมานะ ต่อไปจะเป็นตัว ห้า ดาวนะครับ ชื่อว่าน้องอ่า avgust เหรอ น่าจะ avgust นะ ตัว ห้า ดาวตัวพืชนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยอ่าน skill มาน้องก็คือทำ damage แล้วก็ buff เพื่อน แต่ buff น้องเนี่ยจะแปลกหน่อยนะ จะมีกันแบบ buff ตัวหน้าไม่เหมือนกันตัวที่แบบยืนข้างหน้าน้องเนี่ยตัวหลังก็จะ buff อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ให้รู้ไว้ว่าน้องเนี่ยเป็นตัว buff ห้า ดาวธาตุพืชนะครับ น้อง avgust ก็ยังงงอยู่น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบในเนื้อเรื่องแล้วกันนะ เดี๋ยวรอมันมาก่อนนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้สำหรับหัวข้อตัวละครใหม่เนาะ มีอยู่ สาม ตัวนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นหัวข้อ skin ใหม่ใน patch หนึ่งจุดแปด นะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก skin ฟรี skin แรกกันก่อนเลยนะครับ skin ฟรีของ หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นน้องโอลิเวอร์ฟ็อกนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ยน่าจะได้จาก ยู ที ที ยู นะ เท่ขึ้นเยอะนะครับ ก็จะเห็นน้องแมวชัดเจนเกาะอยู่บนคอนะ ใครที่ซิมน้องเนี่ยก็ skin น้องมาแล้วนะครับ อย่าลืมไปเล่น ยู ที ที ยู กันด้วย ต่อไป skin ที่สองเนี่ยเป็น skin ของ Baby Blue นะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น skill ของ Battle Pass นะครับ ผมว่า skin เนี่ยน้องสวยนะ คือชุดน้องเนี่ยจะมีสีดำปนมาด้วยนะครับ คือปกติอาจจะมีสีขาว สีฟ้าใช่ไหมส่วนส่วนมากนะครับ แต่อันนี้จะมีดำกับแดงแทรกมาด้วย ถือว่าทำให้สีเนี่ยดูแบบ มีมิติขึ้นเนาะเวลาไปยืนในด่านหรือว่าอะไรเงี้ยน้องก็อาจจะดูดีก็ได้นะครับแต่ตอนนี้โมเดลยังไม่มานะโมเดลตัวแบบจิเบียยังไม่มานะครับมีแต่รูปเฉยๆแต่ดูทรงแล้วเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยใครที่ซิมน้องเบบี้บูเนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อ Battle Pass กันนะครับต่อไปนะครับจะเป็น skin ของ Medicine Pocket นะผมบอกเลยว่า skin นี้นะจากที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ป่ะจะมี skin นี้เข้าไปเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ใส่ชุดลำลองอ่ะจากชุดกาวเป็นชุดลำลองนะครับแล้วก็จะมีน้องแมวกำลังข่วนกระเป๋าเสื้ออยู่ผมว่า skin เนี้ยแม่งต้องออกมาเท่แน่ๆนะครับถ้าเป็นตัวจิเบียแค่ในรูปแม่งก็เท่แล้วอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์กันอีกทีนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้มันหลุดมาแค่รูปเดี๋ยวจะมีตัวอย่างแบบเต็มๆมาให้ดูอีกรอบนึงนะตอนที่ patch กำลังจะเข้านะครับตอนนี้ก็ดูแค่รูปไปก่อนใคร main น้อง Medicine Pocket เนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับงานดีแน่นอน skin ต่อไปนะครับก็จะเป็น skin ของ Eternity นะก็คือเมียผมนั่นเองนะครับก็คือจะมาในธีมเสื้อกันหนาวนะโอ้โหแต่งชุดไหนก็หรูอะเมียกูนะครับแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ามันปิดเยอะเกินไปแต่ว่าแต่งยังไงก็สวยนะใครที่ซิม Eternity เนี่ยก็สามารถไปจับจอง skin นี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าถ้าดูรูปอะมันยังไม่เห็นภาพเว้ยต้องเป็นตัวจิบิที่ไปยืนในด่านอันนั้นน่าจะสวยอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีแมวมาด้วยหรือเปล่านะแมวข้างๆน้องเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู พี วี เต็มกันอีกทีนะครับอันนี้ก็คือแบบคร่าวๆไปก่อนนะไอ้เมียกูสวยจริงๆเอาละครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับ skin ใน patch หนึ่งจุดแปด ที่จะมาใหม่นี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมปกติเนาะมี raid boss มาใหม่ก็จะเจอกับเอ่อไอหน้าเหลืองกวางน้องซื่อเหนียงแล้วก็บอสตัวใหม่ใน patch หนึ่งจุดเจ็ด นี้นะครับก็คือเป็นบอสของน้องไอโซมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเป็นตัวผู้หญิงใส่หมวกนี่นะครับก็สู้ๆแล้วกันขอให้ได้ เอส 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 กันนะใครที่เล่นเซิร์ฟจีนนะครับส่วนกูเนี่ยเออเอา S เฉยๆไปก่อน A บวกยังยากเลยกูเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครนะครับก็คือเมียผมเองนะ Eternity ใน patch หนึ่งจุดแปด เออถามว่าอ่านไหม skip ยับมาเลยครับเอาเพชรแต่ก็จะไล่ save รูปน้องอยู่นะ โอเคนะครับต่อไปเป็นในส่วนของอีเวนต์อื่นๆนะอีเวนต์อื่นเนี่ยก็จะมีลงของซื้อไซคิวเนี่ยจะได้คูณสองเนาะแล้วก็จะมีกิจกรรมนาฬิกานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่น่าจะง่ายอยู่คล้ายๆกับวิทยุตอนนั้นนะมั้งปรับปรับไปตามที่เขาบอกนะครับก็จะได้พวกของรางวัลอื่นๆแล้วก็ไม่พลาดนะครับถ้าอัพ patch ใหม่มาเนี่ยจะแจกน้องกระต่ายสิบสี่ตัวด้วยกันนะครับก็คือ login สิบสี่วันเนาะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนสี่นะครับถึงวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่ก็อย่าลืมไป login กันนะครับเซิร์ฟจีนโอ้โหตัวละครมาแบบเบิ่มๆแบบนี้โอ้โหเปิดกระหน่ำไม่ทันแล้วเนี่ยอย่าลืมไปรับกันเนอะแล้วก็จะมีอีเวนต์เกี่ยวกับน้องนางเงือกด้วยนะครับรายละเอียดข้างในยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงเนาะแต่ว่ามีอีเวนต์แน่นอนนะครับใน หนึ่งจุดแปด นี้แต่ patch หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยกูเงียบเชียว หนึ่งจุดแปด ขอเบิ่มๆหน่อยนะอีเวนต์ขอสนุกสนุกนะครับแล้วก็กิจกรรมที่จะ rerun เนี่ยก็คือกิจกรรมใน patch หนึ่งจุดสาม นะเป็นน้องคาราบาน่านะครับก็จะมา rerun ใน patch หนึ่งจุดแปด นะมาให้เล่นซ้ำกันใครที่ยังไม่มีไซคิวเนี่ยเออก็คือไม่ได้ไซคิวนะไปแลกเอาในร้านค้าแล้วกันนะครับรอบนี้เนี่ยเขาให้แค่กระต่ายกับของอัพตัวเงินอะไรแบบนี้นะไซคิวไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแต่งเกาะใน patch หนึ่งจุดสาม กลับมา rerun ด้วยนะและนี่เลยนะครับจะมีเกาะใหม่ใน patch หนึ่งจุดแปด ก็คือจะเป็นธีมแบบหิมะ หนาวๆเลย ก็ดูแบบโอเคอยู่นะ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะ <laughs> ผมชอบธีมแบบธรรมชาติมีต้นไม้สีเขียวขจีมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถจัดได้นะ เอาละครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับสรุป patch หนึ่งจุดแปด แบบคร่าวๆนะครับ ว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ว่าตัวหน้าตู้ตัวแรกเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะทิ้งไว้ใต้ปักหมุดแล้วกันนะครับ ว่าแบบตัวไหนมาก่อน ตัวไหนมาหลังอะไรแบบเนี้ย โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปพักผ่อนก่อน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอปืนครับ